กับธิดาหงส์คำพี่น้องจากอำเภอกุมภาวาปีเจ้าภาพเจ้ากันเจ้างานเจ้าบ้านนี่เองคือวันนี้จัดกันมาแบบจัดใหญ่ใหญ่ยิ่งใส่กันมาแบบระเบิดถึงเลยทีเดียวลงหายแบบเต็มไปโยกยาวสาวนี่บนวิธีจากกระช่างแหลงแสงมาที่นี่ที่ว่าตาตาตาหัวต่อหัวตาต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มกระเด็นหัวเริ่มสายท้ายเริ่มกระเด็นไม่อยากจะคิดอะไรมากมายขุนแผนหนองวัวซอทีมงานก็โรจนศักดิ์สมประกูลแล้วก็เที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับหงส์คำพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานใส่กันมาแบบไม่มีใครยอมใครละจ้า นะจะบอกให้เขาบอกว่าเสียเหยื่อให้กับการกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับยาเสพติด
ต้อง
เสียตัวให้กับนักร้องที่ชื่อนิดดีกว่าเสียโลหิตด้วยคมมีดพันภรยา
ผู้ชาญเสียมาแล้ว
อ้าวโห
ซุ่มมีเมียก็เว่าแต่เรื่องญาติเมีย เว่าแต่เรื่องญาติคบมีดคบดาบโอ้ยมาเงินเถอะเราพากันเอาเฮ็ดหยัง
บ้าจังใดปีไก่นี่เขาแก่เจ้าบ่ได้น้ำมูที่เมีย
อยู่ซื้อ อยู่ซื้อๆก็ผมนี่ไหม
พ่อแมนข่อยนิสัยบ่ดีคือเจ้า
เมื่อเด็กก็บ่ถึงจม
แมน
ไปหยังก็บ่ผู้ใดถามว่ามาแต่ไส
ถูกต้อง
เออไปหันไปนี่ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาแล้วครับเที่ยวที่เจ็ดสารตีก็ประเภทสามสี่ปลายผายประเภทท้องถิ่นมาดูสิว่าเรือที่เดียวประธรรมมีนะว่าขุนแผนหนองวัวซอเรือนี้ลงน้ำแดงเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับธิดาหงส์คำพี่น้องจากอำเภอกุมภาวาปีเจ้าภาพเจ้ากันเจ้างานเจ้าบ้านนี่เองคือวันนี้จัดกันมาแบบจัดใหญ่ใหญ่ยิ่งใส่กันมาแบบระเบิดถึงเลยทีเดียวลงหายแบบเต็มไปโยกยาวสาวนี่บนวิธีจากกระช่างแหลงแสงมาที่นี่ที่ว่าตาตาตาหัวต่อหัวตาต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มกระเด็นหัวเริ่มสายท้ายเริ่มกระเด็นไม่อยากจะคิดอะไรมากมายขุนแผนหนองวัวซอทีมงานก็โรจนศักดิ์สมประกูลแล้วก็เที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับหงส์คำพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานใส่กันมาแบบไม่มีใครยอมใครละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจะยอมไม่ยอมหรือไม่ดีก็รู้ว่าใครเป็นใครมาตอนนี้ขุนแผนในร่องน้ำสีแดงผมกับธิดาหงครับร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้มีทายาทมันเป็นครูกินตัวไทยบอกเลยดูใกล้เหมือนตะขาบพันตีนบินมาเหนือน้ำไม่พูดความทำไมละเลงฝีพายสกัดกำมันจะห้ามหันตอนนี้ไม่ได้เป็นชิ้นตอนนี้ครูกินตัวไทยขุนแผนบอกว่าเจ้าขุนแผนบอกว่าเจ้าสวยนะมวยธิดาหงครับมีมีกี่เข้ามาตอนนี้มีต้องไหนใส่มาเป็นครูที่ครูกินในหัวต่อหัวตายต่อตายต่างคนต่างบีต่างคนต่างไปใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละวะมาดูกันที่ว่านี่นะครับศึกต่างสายต่างสายเลือดหรือไม่พี่น้องอำเภอเดียวกันแต่ว่าโขนถอนเจอกันมาดูที่ว่าขุนแผนองค์สอเดินล่อกันกับทางธิดาธิดาแสนสวยพี่น้องจากบ้านท่าน้องเขาเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสกเริ่มสีเริ่มสับเริ่มพายก็เคาะเคาะเคาะออกมาแล้วว่ายังไงมองหน้ามองตาเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วจะหนีได้หรือไม่ได้ขุนแผนว่ายังไงหนีมาธิดาครับเริ่มเบียดเริ่มเสกเริ่มตีเคาะเคาะเคาะจี้แล้ว
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมว่ายังไงขุนแผนโอ้โหขุนแผนจะไม่รอผมคำเลยยังไงขุนแผนรอด้วยจ้าขุนแผนรอด้วยจ้าแม่ขุนแผนไม่ต้องเป่าซ้ายไม่ต้องเป่าขวาไม่ต้องเสกคาถาแล้วเหลือมันเดินเหลือมันเดินได้เอ้านี่ละของแท้ขุนแผนเสด็จเสด็จดีดดิ้นหนีเข้าเส้นชัยสุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้ นะคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ ไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ล่องน้ำแดง ล่องน้ำแดงขุนแผนหนองบัวซอปอโชคสิริทรัพย์เป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ
มาดูเที่ยวที่แปดกันต่อท่านผู้ชม เที่ยวที่แปดนั้นเป็นหน้าที่ของ เรือ